เปิดแล้วคอร์สออนไลน์ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งอมตะวิธีในการรู้จักผู้คน เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID masterming 6666
4, 3, 2, 1, 0.
ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 26 เมษายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 2 พฤษภาคม ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับและดาวพุธเองก็ได้เดินโคจรอยู่ในภพวินาศของตัวท่านเอง นะครับไปร่วมอยู่กับดาวราหูฉะนั้นสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนามิถุนนั้นชอบเอาเรื่องจุกจิกเรื่องเก่าเรื่องบ้าๆบอๆไม่รู้ครับมาคิดมาก ทำให้ตัวเองนั้นไม่มีความสุขขึ้นมาเฉยๆจากความคิดของตัวคุณเองนี่แหละ นะ ฉะนั้นซินแสหมิงอธิบายมาถึงตรงนี้แล้วชาวลัคนาราศีมิถุนพยายามหลีกเลี่ยงการคิดเรื่องอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องลบๆหรือว่าเรื่องทำให้ตัวเองจิตตกนะครับต้องบอกกันไว้แบบนี้แหละ อย่างไรก็ดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนดาวนะครับพฤหัสเองก็ได้ย้ายราศีไปพักหนึ่งแล้วแล้วก็มาอยู่ในเรือนสุภะของชะตาของคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะมีความจิตตกไม่สบายใจนอยๆอะไรก็แล้วแต่แต่ความนอยตรงนี้ก็ยังอะไรที่มีสติทำให้คุณเองนั้นแยกแยะออกได้ว่าอะไรเราควรจะคิดหรืออะไรเราควรจะทำอย่างไรนะครับนี่คือชาวลัคนาราศีมิถุน เปิดมาวันจันทร์นะครับเป็นวันจันทร์ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นมีเรื่องการงานต้องจัดการหลายๆเรื่อง นะครับมีเรื่องงานต้องจัดการหลายๆเรื่อง พอมาถึงวันอังคารนะครับวันอังคารคุณจะมีการติดต่ออะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพศตรงข้ามหรือว่าเรื่องของความรักนะครับ ถ้ามีการพูดคุยอะไรกันในวันอังคารนี้ให้คุณรู้ว่าอย่างหนึ่งว่าจะเป็นการพูดคุยที่มันมีเรื่องของความเสน่หาหรือว่าเรื่องความรักเข้ามาด้วย วันพุธและวันพฤหัสนะครับพุธที่27พฤหัสที่28โทษนะครับพุธที่28พฤหัสที่29 2วันนี้เป็น2วันที่เหน็ดเหนื่อยครับเป็นการลงทุนลงแรงทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันสำเร็จผล แต่การลงทุนลงแรงตรงนี้นั้นเป็นการลงทุนที่ตัวคุณเองนั้นจะเหน็ดเหนื่อยทีเดียวนะครับพอมาถึงวันที่30 เมษาวันศุกร์ นะครับวันนั้น ผมอยากให้คุณไปทำบุญสุนทานอะไรบ้างสักอย่างหนึ่ง ชาวลัคนาราศีมิถุนหาโอกาสไปทำบุญสุนทานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมว่ามันจะเสริมดวงได้ไม่น้อยทีเดียว แล้วพอมาถึงวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับปัญหาจุกจิกก็ค่อยๆคลี่คลายลงไป แต่เหมือนกับชาวมิถุนน่ะชอบหาเรื่องจุกจิกเรื่องทุกข์ใจในเรื่องความรักครับเหมือนกับไม่ค่อยพึงพอใจกับอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของความรัก บางทีก็เป็นความพึงพอใจที่ตัวคุณเองนั้นไปมโนขึ้นเองแล้วก็ทำให้ตัวเองน้อยใจไม่สบายใจขึ้นมาเอง บางทีก็น่าจะ หงุดหงิดกับมันก็เพราะว่าตัวคุณเองนั่นแหละครับที่ปล่อยความคิดให้มันทำให้ตัวเองนั้นเหมือนกับตอกตะปูเข้านิ้วตัวเองอ่ะ ผมเปรียบเทียบแบบนี้คุณคงจะมองเห็นภาพนะครับคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็หาข้อติหาข้ออะไรสักอย่างหนึ่งทำให้ตัวเองนั้นทุกข์ใจนะครับหรือไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่มีอยู่นะครับทำให้ตัวเองนั้นเหมือนคนขาดอยู่ตลอดเวลาทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วตามพื้นฐานของดวงนะ อย่างไรก็ดีครับอย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นดาวอาทิตย์นะครับไปครองอยู่ในภพลาภะ นะดาวอาทิตย์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง นะครับสหัชชะการเข้าสังคม สงสัยสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านี้ชาวมิถุนเข้าสังคมแล้วจะโดดเด่น นะครับเป็นที่ถูกตาต้องใจแก่ผู้พบเห็นหรือสังคมพาให้คุณเองนั้นเป็นที่รู้จักของผู้คนมากขึ้น ซึ่งก็จะส่งผลดีในเรื่องของงานกับชาวลัคนาราศีมิถุนโชคดีนะครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล